เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร
ผัคคุณสูตร พระสูตรผัคคุณสูตรนี้ หากพิจารณาดูมีเนื้อความสองส่วน ส่วนแรกคือบรรยายอาการเจ็บปวดของผู้ป่วย ที่เจ็บปวดทั่วร่างกาย ทั้งที่หัวที่ท้อง และความเร่าร้อนทั่วร่างกายกำลังจะทำกาละ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง พระปักขุณะผู้ป่วยก็สามารถเห็นแจ้ง ให้สมาทานอาจหาญร่าเริงได้ แล้วก็ตายไป ส่วนที่สองเมื่อท่านพระอานนท์ไปรายงานเรื่องอินทรีย์ คือร่างกายที่ผ่องใสหลังทำกาละ คือตายแล้วของพระปักขุณะ พระองค์จึงอธิบายรายละเอียดอานิสงส์ของการได้ฟังธรรมะ หรือใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยการอันควร โดยการอันควรในที่นี้คือขณะเจ็บป่วยหนักใกล้ตายสำหรับผู้ที่ละสังโยชน์ห้ายังไม่ได้ก็จะละสังโยชน์ห้าได้ ประโยชน์ของการละสังโยชน์ห้าได้คือจะไปเกิดเป็นเทวดาคราวเดียวก็นิพพาน ส่วนผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้แล้ว ก็จะมีจิตน้อมไปในนิพพาน ไม่ต้องไปเกิดอีก พระสูตรแบบนี้เป็นทางลัดง่ายต่อการเข้านิพพาน พระองค์ไม่สอนบ่อย เกรงว่าสาวกจะประมาทไม่ศึกษาคำสอน ไม่ปฏิบัติตามคำสอน คอยฟังตอนใกล้ตาย ก็เป็นเหตุให้ศาสนามีอายุสั้น ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระสูตรนี้พระอาจารย์คึกฤทธิ์อ่านเจอ แล้วจึงให้ญาติโยมลูกศิษย์ทดลองกับคนใกล้ตาย ได้ผลแทบทุกราย แม้นับถือศาสนาอื่นก็ได้ผล เพราะเป็นธรรมชาติของจิตคนใกล้ตาย มีหลายอย่างมารุมเร้า เช่นความเจ็บปวดบ้าง ความคิดห่วงใยลูกหลานแม่พ่อ ทรัพย์สมบัติ หรือมีความกลัวตาย มีพระสูตรหนึ่งพระองค์ตรัสว่าคนเรากลัวตายเพราะหนึ่ง เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม คือความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกาย สองเป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกาย คือยังยึดถือในขันธ์ห้าอยู่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันที่สามเป็นผู้ไม่ได้ทำความดีไว้ ทำแต่บาปกรรมที่เศร้าหมอง อันที่สี่เป็นผู้มีความสงสัยเคลือบแคลง ไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดา บางคนเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นชาวพุทธ ยังไม่มีโอกาสเจอคำสอนของพระศาสดา ความคิดความกลัวเหล่านั้นเป็นจิตที่ฟุ้งซ่าน ทำให้ไปเกิดในอบาย แต่เมื่อได้ตั้งใจฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า นิวรณ์ห้าจะดับ จิตก็จะสงบไปเกิดในสุคติ และก็ทำให้เขาเป็นอริยบุคคล อีกพระสูตรหนึ่งท่านตรัสในโรงป่วยกับภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ เมื่อรอคอยทำกาละ กาละก็คือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย การมีสติสัมปชัญญะก็คือการเอาจิตมารู้ลมหายใจ ไว้ให้ตลอด หายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น มีอีกพระสูตรหนึ่งท่านตรัสเรื่องบุคคล10จำพวก คือบุคคลพวกทุศีล พวกมีศีล พวกราคะกล้า พวกมักโกรธ พวกฟุ้งซ่าน ไม่กระทำกิจแม้ด้วยการฟัง เมื่อตายไปก็ย่อมไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ ย่อมถึงความเสื่อมไม่ถึงความเจริญ ส่วนบุคคลพวกทุศีล พวกมีศีล พวกราคะกล้า พวกมักโกรธ พวกฟุ้งซ่าน คือเหมือนกัน แต่เขากระทำกิจแม้ด้วยการฟัง คือฟังคำสอนของพระองค์ เมื่อตายไปเขาย่อมไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อม ย่อมถึงความเจริญอย่างเดียว ไม่ถึงความเสื่อม เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีญาติพี่น้องป่วยหรือป่วยหนัก ต้องให้ผู้ป่วยได้ฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เช่นที่เรียกกันว่าจากพระโอษฐ์บ้าง พุทธวจนะบ้าง พุทธพจน์บ้าง ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์บ้าง หรือที่เรียกชื่ออื่นๆ ในพระสูตรต่างๆที่สำคัญเช่น บทปฏิจจสมุปบาท บทอริยมรรคมีองค์8 บทอานาปานสติ หรือพระสูตรบทอื่นๆ ที่เป็นข้อปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา อย่าไปคิดว่าให้เขาฟังสิ่งที่เขาชอบ เขาจะได้มีความสุข นี้เป็นความเห็นผิด เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบาย เพราะเป็นความสุข ทางกามคุณห้า หรือคิดว่าให้ฟังบทสวดอื่นๆ ที่ทำกันตามประเพณีซึ่งเป็นคำแต่งใหม่ พระองค์ก็ไม่ให้ฟังคำแต่งใหม่ ก็อาจจะได้ไปสวรรค์ แต่ก็ไม่รู้ทางออกจากทุกข์ เท่ากับเขาเป็นผู้ไม่ได้ระดับ ยังเป็นปุถุชน หลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้ ต้องไปเกิดในอบายและเวียนเกิดแก่ตายต่อไป ไม่พ้นจากทุกข์คือการเกิด และก็ยากที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก หรือ จะได้เกิดเป็นเทวดา พระองค์เปรียบเทียบไว้ว่า โอกาสที่คนตายไปแล้วจะได้เกิดเป็นคนอีกหรือไปเกิดเป็นเทวดา แค่เศษฝุ่นที่ปลายเล็บเมื่อเทียบกับดินในโลกนี้ ถ้าไม่ได้ฟัง หรือไม่เข้าใจอริยสัจสี่ และถ้าไปเกิดในภพอื่นแล้ว โอกาสจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยากมาก พระองค์เปรียบเทียบว่าสมมุติว่าโลกนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษทิ้งแอกซึ่งมีรูเจาะเพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้นนะ แอกก็เคลื่อนที่ไม่ได้อยู่นิ่ง ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ล่วงไปร้อยร้อยปีมันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ความเป็นไปได้ที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมาเจอแอกและยื่นคอเข้าไปในรูแอกนั้น ยากมาก ต้องใช้เวลานาน จากการทดลอง บางศพตายไปแล้ว10 กว่าชั่วโมง จึงจะได้เปิดให้ฟัง ยังได้อานิสงส์คือผิวกายก็ผ่องใสขึ้นมา เพราะการตายของคนเรามีสองจังหวะ คือกายแตกทำลาย อันนี้เรารู้ได้ แต่ชีวิตแตกทำลายเราไม่รู้ว่าแต่ละคนใช้เวลานานแค่ไหน ขอเตือนญาติพี่น้องของผู้ป่วย ขอให้วางความเห็นของท่านไว้ก่อน ขอให้ท่านฟังและเชื่อความเห็นของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของเราชาวพุทธ นี้เป็นการเจอคำสอนที่มีค่ามาก ในช่วง10 กว่าปีมานี้เอง ทดลองมาแล้วทั่วโลก แม้ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็ได้ผล เด็กตายในท้องก็ได้ผล เพราะมนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติของจิตบางอย่างที่เหมือนกัน อีกอย่าง ผู้ป่วยที่ฟังธรรมะของพระศาสดา จะเป็นผู้อยู่อย่างสงบ ดูแลง่าย ไม่ทุรนทุราย จึงขอเตือนบางท่านอย่าขัดขวางจังหวะการหลุดพ้นจากทุกข์ คือการเกิดแก่ตายของญาติตัวเองหรือของคนอื่น เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาตรัสรู้เพื่อแก้ปัญหานี้ พระองค์ตรัสว่าถ้าไม่มีธรรมชาติสามอย่างคือเกิดแก่ตาย พระองค์และพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ต้องมาตรัสรู้ จากการศึกษาคำสอนของพระองค์พบว่า เราสามารถป้องกันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นได้ แค่เรามีสติในการสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ และหากความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เราก็สามารถดับความทุกข์ได้ทันทีในปัจจุบัน แค่เรามีสติขึ้นมา โยมต้องศึกษาเสพคบ เข้าไปหาผู้รู้ผู้ที่ศึกษาแล้ว หรือศึกษาจาก YouTube ต่างๆที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์วัดนาป่าพงแสดงธรรมที่เป็นของพระศาสดาเท่านั้น ท่านเรียกว่าพุทธวจนะ ชีวิตที่เหลืออยู่ของโยมจะมีความสุขสงบขึ้นมาก โยม ต่อไปตั้งใจฟังบทปักขุณสูตร ปักขุณสูตร ก็สมัยนั้น ท่านพระปักขุณะอาพาธ มีทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระปักขุณะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคทรงอาศัยความอนุเคราะห์ เสด็จเข้าไปเยี่ยมท่านพระปักขุณะเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่เร้น เสด็จเข้าไปเยี่ยมท่านพระปักขุณะถึงที่อยู่ ท่านพระปักขุณะได้เห็นพระผู้มีพระภาคกำลังเสด็จมาแต่ไกล แล้วจะลุกจากเตียง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระปักขุณะว่า อย่าเลยปักขุณะ เธออย่าลุกขึ้นจากเตียง อาสนะเหล่านี้ที่ผู้อื่นได้ปูไว้มีอยู่ เราจักนั่งบนอาสนะนั้น พระผู้มีพระภาคได้ประทับนั่งบนอาสนะที่ได้ปูไว้แล้ว ครั้นแล้ว ได้ตรัสถามท่านพระปกุณะว่า ดูก่อนปกุณะ เธอพออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาย่อมบรรเทาไม่กำเริบหรือ ปรากฏว่าบรรเทาไม่กลับกำเริบขึ้นหรือ ท่านพระปกุณะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบนั้นไม่บรรเทาเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษมีกำลัง พึงเฉือนศีรษะด้วยมีดโกนที่คมฉันใด ลมกล้าเสียดแทงศีรษะของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบขึ้น ไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง พึงเอาเชือกที่เหนียวแน่นพันศีรษะฉันใด ความเจ็บปวดที่ศีรษะของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ เปรียบเหมือนบุรุษฆ่าโค หรือลูกมือของบุรุษฆ่าโค เป็นคนขยัน พึงใช้มีดสำหรับชำแหละโคที่คม ชำแหละท้องโคฉันใด ลมกล้ามีประมาณยิ่ง ย่อมเสียดแทงท้องของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ เปรียบบุรุษผู้มีกำลังสองคน จับบุรุษผู้อ่อนกำลังคนเดียวที่แขนคนละข้าง แล้วพึงลนย่างบนหลุมถ่านไฟฉันใด ความเร่าร้อนที่กายของข้าพระองค์ ก็มีประมาณยิ่งฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบขึ้น ไม่บรรเทาเลย ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงด้วยธรรมีกถา ให้ท่านพระปักขุณะเห็นแจ้ง ให้สมาทาน อาจหาร ร่าเริง แล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปแล้วไม่นาน ท่านพระปักขุณะได้กระทำกาละ และในเวลาตาย อินทรีย์ของท่านพระปักขุณะนั้นป่องใสยิ่งนัก ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากมาไม่นาน ท่านพระปักขุณะก็กระทำกาละ และในเวลาตาย อินทรีย์ของท่านพระปักขุณะป่องใสยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ก็อินทรีย์ของปักขุณะภิกษุ จักไม่ป่องใสได้อย่างไร จิตของปักขุณะภิกษุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า จิตของปักขุณะภิกษุนั้น ก็หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมโดยการอันควร ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมโดยการอันควร6ประการนี้6ประการเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ จิตของภิกษุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น อันงามในท่ามกลาง อันงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะ ทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ในการฟังธรรมโดยการอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกษุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคตเลย แต่ได้เห็นสาวกของพระตถาคต สาวกของพระตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะ ทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง ในการฟังธรรมโดยการอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกษุยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต และไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตเลย แต่ย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งธรรมตามที่ได้ฟังมา ได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมาอยู่ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สาม ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมโดยการอันควร ดูก่อนอานนท์ จิตของมนุษย์ในธรรมวินัยนี้ ได้หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอย่อมได้เห็นพระตถาคต พระตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ ในการฟังธรรมโดยกาลอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกษุหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอย่อมไม่ได้เห็นพระตถาคต แต่เธอย่อมได้เห็นสาวกของพระตถาคต สาวกของพระตถาคต ย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้า ในการฟังธรรมโดยกาลอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกษุหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอย่อมไม่ได้เห็นพระตถาคต และย่อมไม่ได้เห็นสาวกของพระตถาคตเลย แต่เธอย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรม ตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรม ตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมาอยู่ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่าไม่ได้ ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หก ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรม โดยกาลอันควร ดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรม ในการใคร่ครวญเนื้อความโดยกาลอันควร หกประการนี้แล เอวัง
โยม พระสูตรปักขุณสูตรหรืออานิสงส์ในการฟังธรรมะโดยกาลอันควร ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาลอันควร6ประการนี้ เป็นการชี้ให้รู้จักทางลัดการเข้าถึงมรรคผลนิพพาน ของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ที่ต้องการพ้นทุกข์ ไม่ต้องการเกิดแก่ตายอีก จะมีผู้ฟังอยู่สองพวกคือพวกแรกละสังโยชน์เบื้องต่ำห้ายังไม่ได้ พวกหลังละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้แล้ว พวกแรกละสังโยชน์เบื้องต่ำห้ายังไม่ได้ อาจจะเคยได้ยินได้ฟังคำสอนของพระศาสดามาบ้างแล้ว หรือยังไม่ได้ฟังเลย แต่หากได้ยินได้ฟังคำสอนหรือใคร่ครวญธรรมะของพระศาสดา โดยการอันควรคือตอนจะทำกาละ จะสิ้นลมหรือจะตาย ก็จะไปเกิดเป็นเทวดา และก็จะนิพพานในที่นั่น ลักษณะสามประการคือ 1. ได้ฟังธรรมะจากพระตถาคตผู้เป็นศาสดาแสดงธรรม มาเทศนาให้ฟัง ที่สองได้ฟังธรรมะจากสาวกของพระตถาคต แสดงธรรมเทศนาให้ฟัง ที่สาม คิดใคร่ครวญธรรมะของพระศาสดาที่เคยได้ยินได้ฟังมาด้วยตนเอง นี้สามประการแรก ส่วนพวกหลังได้ฟังได้ศึกษาปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดามาแล้ว และละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่จิตยังไม่น้อมไปในนิพพาน ในการพ้นทุกข์ หากได้ยินได้ฟังคำสอน หรือคิดใคร่ครวญธรรมะ ของพระศาสดาตอนจะทำกาละ ก็จะมีจิตน้อมไปในนิพพาน สำเร็จตรงนั้นไม่ต้องเกิดแก่ตายอีกแล้ว ด้วยสามลักษณะเหมือนกัน คือ 1. ได้ฟัง ธรรมะจากพระตถาคตผู้เป็นศาสดาแสดงธรรมเทศนาให้ฟัง 2. ได้ฟังธรรมะจากสาวกของพระตถาคต แสดงธรรมเทศนาให้ฟัง 3. คิดใคร่ครวญธรรมะของพระศาสดา ที่เคยได้ยินได้ฟังมาด้วยตนเอง นี้อีกสามประการรวมเป็นหกประการ โยม การแสดงธรรมก็คือการอ่าน การสาธยายพระสูตร หรือเปิดเสียงอ่านเสียงสาธยายพระสูตรให้ฟัง ก็ได้ผลเหมือนกัน เจริญธรรม